เมนูแรกพร้อมเสิร์ฟนะคะเมนูแรก เนาะ นี่น่ากินไหม นี่เลย ได้ละ นี่แหละ โอ้ได้ตั้งกี่เมนู ยายนึกว่ามันยังไม่หมด <laughs> มันเหลืออีกนิดนึง แต่มันหมดแต่ทำก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าใส่ข้าวเข้าไปก็เป็นข้าวต้มเนาะ มาปรุงรสเอา อันนี้สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้ามาทำไมมาทำไมวันนี้เข้าครัวนะคะเพื่อนๆวันที่อากาศไม่ดี <laughs> จะต้มซุปนะคะ ต้มซุปไก่ซี่โครงไก่นะคะที่ยายเคย ถ่ายให้ดูว่ามันเนื้อมันเพียบเลยเนี่ยซี่โครงมีแต่เนื้อที่ยายเคยเอาไปทำข้าวมันไก่ ปกติก็จะต้มซุปก็จะใส่ผักใส่อะไร เป็น เอ่อถ้ามีผักอะไรยายก็ใส่พรวดพราดยายเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าแฟนยายแกกินเอ่อ ไม่กินข้าวเนาะแต่วันนี้ยายจะทำแล้วจะมาดัดแปลงเป็นของเราแฟนยายก็จะให้เขากินซุป แล้วก็จะมีมันฝรั่งแล้วก็จะมีบีรูทสลัดเดี๋ยวทำให้ดูนะแต่ยายจะมาดัดแปลงทำอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันก่อนอื่นขอต้มซุปก่อนนะคะในนี้ยายก็ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปแล้วนะเกลือ นี่นะคะ มาดูกันในน้ำซุปหม้อนี้ยายมาดัดแปลงทำอะไรกินได้มั่ง บอกแล้วแฟนยายก็จะกินอย่างนี้แหละเปล่าๆเนาะ ยายจะมาดัดแปลงทำเป็น ข้าวมันไก่ นะเนี่ยไว้เจียว แล้วก็ จะทำเป็น ข้าวต้มไก่แล้วก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยว เนาะเดี๋ยวมาดูกัน แบบว่าเราไม่ชอบกินอย่างนี้ไม่ชอบกินแบบว่ามันจืดๆอะเนาะหรือว่าจะกินอย่างนี้ก็ได้แล้วก็จะมีพริกน้ำปลาอีกต่างหากก็ได้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะเพื่อนๆดัดแปลงได้หลายเมนูเราต้มแค่ให้น้ำเหมือนน้ำซุปอะเนาะแล้วมาดัดแปลงเอาถ้าขี้เกียจก็ทำเป็นพริกน้ำปลาก็กินแบบนี้ได้เนาะ อันนี้ก็จะต้มหัวบีทรูททำสลัดนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็มาปอกมันฝรั่งต้มนะคะ นี่นะคะจะเจียวกระเทียมเพื่อนเจียวไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเจียวไว้กินด้วยแล้วก็ จะใส่ข้าวมันไก่ด้วยเดี๋ยวเจียวเสร็จแล้วก็เอาหม้อนี่แหละทำข้าวมันไก่นะ หนังไก่นะคะเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วก็เอาข้าวลงมาผัด ยายตักกระเทียมออกยายเอาหอมมาใส่หน่อยนึงมาผัดหน่อยนึงหอมนะจะได้หอมหอม เนาะเนี่ยผัดเสร็จแล้วก็ตักน้ำซุปนี่แหละใส่ ตักเอามันๆนะ ใส่แล้วก็เอาไปหุง เนาะ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆปกติในซุปนี่ยายจะใส่พวกผักพวกอะไรลงไปเนาะอันนี้ยายไม่ใส่เพราะว่าจะเอาไปดัดแปลงทำเป็นอย่างอื่นเนาะ เนี่ยมันฝรั่งเอาไว้ต่างหาก เอ่ออันนี้ บีทรูทสลัด น้ำเชอรี่ นี่นะคะแฟนยายก็จะกินประมาณนี้นะคะ บางทีถ้าไม่มีอันนี้ยายก็เอาข้าวเอาข้าวของมันไก่นั่นแหละไปให้กินเนาะแต่มันมีมันฝรั่งแล้วก็นี่ค่ะ ก็ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆหรือยายก็จะทำเป็นต้ม เหมือน ต้มเล้งอะนะเพื่อนๆหั่นหอมบีบมะนาวอะไรคล้ายๆต้มยำก็ได้ให้ยายเนาะจะไม่ค่อยชอบกินจืดๆปะทีนี้ยายจะไปตำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ก่อน นี่นะคะมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กัน มีขิงกระเทียมรากผักชีพริกเนาะ เต้าเจี้ยวซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวน้ำส้มสายชูเกลือน้ำตาลแค่นั้นแหละมาจัดการตำอันนี้ยายไว้โรยหน้า อันนี้จะตำนี่นะคะใส่พริกตำให้แหลกหน่อยแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปตำนะคะได้แล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ ปรุงรสเอาเองนะคะนี่ นี่ มันเค็มปรุงเอาเองนะคะนี่ บางทียายทำเยอะยายก็แบ่งแช่ไว้เวลาเราต้มน้ำต้มซุปไก่ครั้งต่อไปก็เอาน้ำจิ้มนี่แหละมากินไม่ต้องต้มคือกินที่ครั้งเดียวเนาะ ถ้านั่นก็ถ้าอยากให้มันนั่นก็เอาน้ำน้ำอุ่นหรือน้ำซุปเรานี่แหละมาเติมเนาะนี่ ชิมเอา เสร็จนี่ได้แล้ว จะพาไปดูข้าว นี่นะข้าวก็ได้แล้ว นี่นะคะเมนูแรกพร้อมเสิร์ฟนะคะเมนูแรก เนาะ นี่น่ากินไหม นี่น้ำซุป เนาะ เมนูแรกเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น เมนูที่สองดัดแปลงมาจากในหม้อเดียวกันนะเดี๋ยวค่อยดูยายจะได้กี่เมนูเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เออ เนาะถ้ากินดูก่อนนะกินแต่ยายจะทำอีกคลิปหนึ่งเพราะว่ามันยาวเนาะนี่ เดี๋ยวดูเมนูที่สองต่อไป นะคะเมนูต่อไปของยายอันนี้ของแฟนยายเนาะถ้าเป็นถ้าเป็นของเราก็เหมือนกับข้าวต้มนั่นแหละเพื่อนๆแทแทนที่จะใส่ข้าวก็ใส่หน่อไม้ไอ้มันฝรั่งเข้าไป อันนี้เอากระดูกออกหมดแล้วนะคะเพราะว่าแฟนยายเขาไม่ค่อยชอบกิน ที่ว่ามีกระดูกมันต้องแบบ มาเลอะมือเขาอะนะเนี่ย ถ้าเป็นของเราแบบนี้ก็เป็นใส่ข้าวเข้าไปก็เป็นข้าวต้มเนาะ มาปรุงรสเอา อันนี้ก็ใส่มันฝรั่งลงไป เนาะ เนี่ย ได้แล้วง่ายๆ อันนี้แฟนยายก็ไม่ต้องปรุงอะไรถ้าเป็นเราก็มา ปรุงมันข้าวต้มนั่นแหละเนาะ นี่ก็กินกับบีทรูทสลัดเหมือนเดิม อันนี้มีน้ำชา น้ำชาผลกุหลาบนะคะ นี่นี่ เนาะก็ ถ้าเป็นเราก็เป็นข้าวต้มเนาะได้หลายเมนูแต่ของยายเดี๋ยวจะทำแบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะของยาย หอมใหญ่ หอมแดงจริงๆใส่หอมแดงไม่มีหอมแดงหอมใหญ่ พริกซอย ผักชี นี่นะคะเพื่อนๆ น้ำปลาหน่อยนึง บีบมะนาว นี่นะคะบีบมะนาว โอ้ยอากาศร้อนๆอากาศหนาวๆ เขาเรียกอะไรไม่มีใครรู้ ทำทำปากเรา <laughs> ใส่น้ำตาลนิดนึง มันต้มยำนั่นแหละเพื่อน คนคนคนโคเลโคเล ชิม มะนาวอีก มันจิบจัดเลย ได้ละ นี่แหละ โอ้ได้ตั้งกี่เมนู ยายนึกว่ามันยังไม่หมด <laughs> มันเหลืออีกนิดนึง แต่มันหมดแต่ทำก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าหมดแล้ว นี่นะคะเห็นไหมเพื่อนๆ ต้มซุปหม้อหนึ่งได้ตั้งหลายเมนูเนาะถ้าเราใส่ผักไปมันก็ได้แค่เมนูเดียวแต่เราไม่ใส่ผักเราก็มาได้หลายเมนูเนาะนี่ น่าอร่อยไหมอากาศหนาวๆเพื่อนๆเอ้ย เนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคลิปนี้ คิดถึงคิดถึงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปกินยายทำให้ดูอีกต่างหากเอ่อตอนแรกว่าจะทำให้ดูหลายๆเมนูนะแต่ว่ามันหมดเนาะ ก็อย่างนี้แหละดัดแปลงเอาเพื่อนๆอย่างที่ยายเล่าให้ฟังทำเป็นกับข้าวต้มก็ได้ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะอืม